ตอนนี้ผมก็อยู่อีกที่นึงแล้วนะครับ ทางเข้ามาเป็นวัดเขาหินปูนนะครับ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ค่าเข้า ยี่สิบ บาท ซื้อบัตรนะครับ ตีฆ้องไหมก่อนเข้าถ้ำ เอาฤกษ์เอาชัย
มาทำ
นี่ ข้างในถ้ำเขาน่าจะมีไฟนะ แต่ผมก็เตรียมไฟฉายมาแล้ว กลิ่นแรกที่เข้าถ้ำก็คือ กลิ่น ค้างคาว
ค่ะลงมาเชิญการสการะพระยอมบนและเป็นขาด้านไม้ค่ะด้านบนค่ะผู้เป็นขาด้านล่างค่ะและแบบผังสูง
นี่ผมรู้สึกถึงไอความเย็นโชยมาเลยนะ เย็นมากเหมือนติดแอร์เลย ด้านนี้จะมีกระพานนะครับ ถ้าไม่อับ คือแบบเย็นเลยนะ คือผมไม่รู้เย็นเลย เห็นเขามี เขาแอบติดแอร์หรือเปล่า นี่ที่นี่นะครับเขา ติดไฟไว้ทั่วเลยนะ คือไม่ต้องเตรียมไฟฉายมันก็ได้นะ ข้างล่างนี่เขาก็จะมีขับสารด้วยนะ ถ้าตั้งไว้อยู่ที่บ้านก็ เขาเรียกเสาภูมิปะ ข้างขาวข้างขาว เนาะ ตรงนั้นเขาปิดกรงเอาไว้นะ เดี๋ยวลองเดินไปดูหน่อย
ออก YouTube ลูก ลง YouTube ค่ะ
พี่เขียนซับยากเลย <laughs> อ่ะ
ค่ะส่วนถ้ำนี้นะคะเป็นถ้ำที่สามค่ะถ้ำไม้เท้าค่ะไม้เท้านี้ก็จะหินงอกและหินย้อยค่ะด้านบนจะย้อยลงมาค่ะด้านล่างจะงอกขึ้นไปค่ะครึ่งสองครึ่งมาประจบกันคล้ายรูปทรงคล้ายไม้เท้าค่ะถ้ามองดีๆก็จะเหมือนหัวช้างค่ะเล็กๆแคบกันลงมาค่ะถ้าเข้ามาดีค่ะ
ไม้เท้าเหรออืมไม้เท้า ไปไปเดี๋ยวเรียกพาเข้าไป
นี่นี่ เราดูหินงอกหินย้อยก่อน
โอ้โหกลิ่นเรื่อง
แต่ตรงเนี้ย เออเห็นไหมเศษขี้ค้างคาว ค้างคาวอยู่บนหัวเรานะ ต้องระวังระวังหน่อย
จมูก
ใส่ใส่แมสด้วยนะ เสียงอาจจะบูบี้หน่อยนะ นี่มีใครมาซากอะไรไว้ตรงนี้ด้วยนะ ทางเข้านะครับ เอ่อบรรยากาศจะเย็น แต่ว่าพอเข้าข้างในนี่ก็คือบรรยากาศเริ่มจะ เริ่มจะอบอบนิดหนึ่งแล้วนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบร้อนเกินไป นี่เป็นรูอะไรเนี่ย
แล้วโผล่ไหนได้ไหมลูก
อันนี้
โผล่ไหนได้ไหมเข้ามา
อันนี้เป็นแบบรอยบากลงมาเลยนะ แต่เราต้องไปทางนี้ เห็นประตูไหมครับ คือแบบเตี้ยมากเลยนะ ประตูเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีเขียนอะไรไว้ด้วยเนี่ย ถึงจะ
ถ้า
เอ่อ อับๆของกลิ่นถ้ำเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ไม่เห็นเลย ใช่
ก้มตัวหน่อย เดี๋ยวดู นี่ เห็นไหม
อีกลึกไหมลูก
อีกเลยค่ะ ค่ะส่วนถ้ำนี้นะคะเป็นถ้ำที่สี่ค่ะถ้ำไทรย้อยค่ะด้านไทรข้างบนที่พวกเราเห็นอยู่นะคะ
นี่ก็จะมีกระป๋องอีกแล้วนะ
มีอายุนานค่ะเจ็ดร้อยเก้าปีแล้วค่ะ หน้าฝนหน้าหนาวจะแตกรากเป็นสีขาวค่ะ ถ้าหน้าร้อนจะแตกรากเป็นสีน้ำตาลค่ะ เป็นการเจริญเติบโตของรากไทรค่ะ ที่จริงรากไทรยาวไปถึงถ้ำห้าค่ะ แต่ทางวัดได้ตัดออกให้เหลือเพียงแค่นี้ค่ะ เพราะว่าเกะกะทางนักท่องเที่ยวค่ะ
จะลงเด็ก
น้อง น้องนี่กระชับเรื่องเลยนะ
กระชับสิ
กระชับเลย
ปกติมีคนนำกี่คนลูก
หลายคนค่ะ ประมาณสิบสามคนค่ะ
แบบว่าทางนี้คือดิ่งลงไปเรื่อยๆเลยนะ
แล้วหมานี่มันออกไปเลย
เนี่ย แต่ว่าไม่ได้ดิ่งแบบชันเลยนะ คือแบบดิ่งค่อยๆดิ่ง ดิ่งลงไปเรื่อย นี่มีไฟติด แต่ถ้าไฟดับไม่รู้เหมือนกันนะ
ถ้าออกก็คือจะออกทางนู่นค่ะ แล้วก็กลับมา
แล้วทำไมมัน
ไม่เคย
หมาถ้ำลูกเขาไม่ออกเลยหมาตัวเนี้ย
อ๋อ
แต่จะอยู่ในถ้ำ
มาที่
แล้วใครเลี้ยงข้าวลูก
ก็
ออกไปข้างนอก
มาที่นู่นค่ะ
อ๋อ
ค่ะส่วนถ้ำนี้ค่ะเป็นถ้ำที่ห้าค่ะถ้ำยาค่ะในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะชาวทหารญี่ปุ่นค่ะได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะและซุกซ่อนยาไว้ที่นี่ค่ะและปืนต่างๆค่ะแต่ตอนนี้ได้ขนไว้ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือเรียกสั้นๆว่าวัดใต้ค่ะ
ก็คือถ้ำแห่งนี้ในสมัยสงครามได้มาเกิดการซุกซ่อนยาที่นี่
ค่ะ
โอเค
ใครเป็นคนซุกลูก
พวกทหารเสลยศึกค่ะ
ไม่รู้ เรา
อ๋อ
ใครมีโรคอะไรแตะขอตรงนี้ได้ค่ะยกเว้นโรคซับจางกับโรคหัวขาขอไม่ได้ค่ะต้องไปหาเองค่ะ
จางไม่ได้ใช่ไหมลูก
อ๋อ
อ่ะไป
อ่ะ
เดินเดินไปอ่ะต่อลูกไป
มาถ้ำชื่อว่า
นี่ ใครมานะให้น้องนำได้นะครับ แล้วน้องคนนี้นำเนี่ย
หนูชื่ออะไรลูก
ตรงนี้ต้องใช้ไฟฉายนิดนึง ข้างในมีไฟด้วย แต่ตรงนี้ต้องใช้ไฟฉาย นี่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 
มามาไงหน้าร้อนสีใจด้วยนะคะคนหน้าบอกคนหลังนะคะ
ปะ ตรงนี้ต้องเอียงตัวนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ การเอียงตัวของผม ตรงนี้เราจะต้องเอียงตัวหน่อยนะ คือแบบ แคบมาก <laughs> ไม่รู้ว่าแคบหรือตัวใหญ่ก็ไม่รู้
ทำ มาทำเวลาหน่อยเร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถ้าไม่ไหวก็ออกทางเดิม
ไหวไปสุดเลยป่ะ
ไหวลูกไหว
ค่ะเดินมาเงยหน้าระวังศีรษะด้วยนะคะคนหน้าบอกคนหลังด้วยค่ะ
ไปแล้ว เออแม่ระวังหินงอกหินย้อยนะข้างบนหัวน่ะ
เรารู้ไหมว่าเชลยศึกมันอยู่ในนี้กี่คนลูก
เนี่ยดูดิ
ประมาณ
ใคร
สามร้อยกว่าคน
ถ้า ใครไม่ชอบที่แคบนี่คือแบบว่า ทางคือแบบแคบมากจริงนะ ดูดิ
เขาบอกว่าโรงเรียนบ้านเขาปูนค่ะจะข้างนอกค่ะจะมีพวกรูปภาพแล้วก็เครื่องพิมพ์ดีค่ะมัน
แคบไหม
อ๋อ
จะเป็น เหมือนห้องแออัดค่ะ
อ๋อ
ไป นี่มีหมานำทางด้วยตัวหนึ่ง นี่
ยุบไม่
อุ่นใจแล้ว มากับเด็ก <laughs> ไป
ไปดิ ไป เนี่ยพอนำหน้าเดี๋ยวก็ไม่ไป
โหน้องแบบชำนาญทางมากเลย อ่ะ เปิดเทปฟัง อ่ะ มา
ค่ะส่วนถ้ำนี้นะคะเป็นถ้ำที่หกค่ะถ้ำอ่างหินจระเข้ค่ะเคยมีจระเข้นอนอยู่ในอ่างนี้ค่ะและถูกลักลอบขโมยไปค่ะไม่ทราบสาเหตุเลยไปเก็บประกายเพชรแบบนี้ค่ะจระเข้นะคะเป็นหินเก็บประกายเพชรแบบหินค่ะ
อ๋อหมายถึงหิน
อ๋อนี่จบแล้วใช่ไหมตันใช่ไหมลูก
ยังค่ะ ลงมาตรงนี้
แล้วทางนี้อ่ะ
น้องบอกยัง
เหมือนกันเป็นถ้ำที่แปด
เฮ้ยลึก
เรามาถ้ำนี้ก่อน
ลึกเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้เขาลอดไปไหนอะเนี่ย เราก็นี่ก็อยากรู้อยากเห็นไปทั่วเลย นี่ก็จะเป็นถ้ำพ่อปู่ฤาษีนะครับ นี่ที่เขียนไว้ตรงป้ายเลย นี่ครับ
มีอะไรไหม
อ๋อถึงทางออกแล้ว
เหมือนเดิมค่ะ
ทางออกถ้ำ
อ๋อ อ๋อเราลงนี้มาใช่ไหมลูก
ถ้ำแก้ว
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นถ้ำแก้วตรงนี้ นี่คือถ้ำแก้วนะครับ แต่คือแบบถ้าจะเข้าไปนี่คือแบบต้อง ต้องแบบก้มหัวลงไปนิดนึง
ค่ะส่วนถ้ำนี้นะคะเป็นถ้ำที่แปดค่ะถ้ำเทพนิมิตค่ะเคยมีคนนำสายพระองค์นี้มาค่ะและสร้างพระองค์นี้มาให้พวกเรากราบสักการะบูชาค่ะค่ะถ้ำแก้วไม่มีอากาศหายใจนะคะอากาศมันน้อยค่ะเข้าไปได้แค่สองถึงสามคนเท่านั้นค่ะขึ้นไปเหลือห้องสุดท้ายค่ะ
ถ้ำแก้วอะนะ
ไม่ถึงชั่วโมงเดียวก็สลบค่ะ
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวกันนะ น้องน้อง หน้าเข้า เออใช่ครับใช่ใช่ เออคือข้างในถ้ำเนี่ย บรรยากาศน้อยจริงๆนะ น้องบอกว่าเข้ามาได้แค่สองสามคนเท่านั้นเองนะ เรามาถ่ายแป๊บนึง เนี่ยตรงเนี้ย ไม่มีอากาศ เลย นี่ เขาเขียนอะไรไว้เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้แล้วว่าทางวัดเขาเขียน หรือว่าอาจจะมี เด็กวัยรุ่นมาเขียนไว้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่การเขียนแบบเนี้ยมันคือการทำลาย ธรรมชาตินะครับ เนี่ย คือดูได้เลยเนี่ย การันตีได้เลยว่าเป็นเด็กวัยรุ่นนะ เพราะว่ามีคำว่าเลิฟอยู่ตรงนี้ คือการบอกรักกันในถ้ำผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันโรแมนติกตรงไหนนะ แล้วแถมถ้ำนี้ก็บรรยากาศน้อยมากๆเลย ป่ะไปเถอะป่ะ
อืม นี่ไปขึ้นเลยไป
โอ้ย นี่ เห็นแวบๆไหมแวบๆเลย ในกล้องเห็นไหม
การเดินนี่ครึ่งชั่วโมงได้ไหมลูก
อืม
โอ้ย เห็นเหงื่อผมไหม เหงื่อออกเพียบเลย
ใช่ไหม อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บขึ้นนะ ขึ้นเลย
นี่กำลังจะออกกันนะครับ
เลย นั่งทำไมอ่ะ โอ้โหเฮ้ยเจ้าของเดี๋ยวก่อน มาขึ้น เออขึ้น ขึ้น ขึ้น
บันไดชันอยู่เนี่ย
เร็ว ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บ
นี่ด้วยดีกว่า
ขึ้นมาเร็ว
เอาเลยให้เบ็ดขึ้น
เก่งมาก
เร็ว
สะพานแม่น้ำแควนี่ จะเห็นรูปภาพเก่าๆนี่ตอนที่สะพานแม่น้ำแควหักนะที่เราเห็นจากที่นู่นน่ะ นี่ก็จะเป็น เอ่อเฉลยที่ ถูกเอามาสร้างสะพานนะครับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขานะครับ ว่าพวกเขาลำบากขนาดไหนนะ ดูสิ จระเข้นิ่งเลยนะ คือผมสันนิษฐานนะว่าจระเข้ไม่เคลื่อนไหว ปลาพวกนี้กำลัง
อ๋อปลาแรดปลาแรดปลาแรด
หลบกันอยู่นะครับ
ปลาแรด
ใช่นะจระเข้ไม่เคลื่อนไหวเลย หายากนะครับจระเข้ที่เป็น สีเขียวตรงเกล็ดสีเขียวหายากมากครับ นี่ เด็กเขาก็ประจำอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่มาที่ถ้ำที่นี่นะครับ ก็ติดต่อที่น้องเขาได้นะ ถ้าเห็นน้องเขาสำหรับใครที่อยากจะมาชมถ้ำเขาปูนนะครับ ก็มากันได้เลยนะครับ ข้างล่างนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับผมกันด้วยนะครับ และสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ